ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Ghostland แดนผีด้วยนะครับณหมู่บ้านโคกอึ่ง มีหนองน้ำอยู่ใกล้กับโคก เมื่อฝนตกลงมาทีไร หนองน้ำแห่งนี้ ก็จะมีกบอึ่ง ออกมาเล่นน้ำกันมากมาย แต่เป็นที่น่าเสียดายไม่ค่อยมีชาวบ้านคนไหนกล้าลงไปจับกบจับอึ่ง ที่หนองน้ำแห่งนี้เลย เป็นเพราะว่าบริเวณโคกแห่งนี้เดิมที่ ชาวบ้านเรียกว่า โคกกระสือ เพราะมันคือบริเวณที่บรรดาผีกระสือ มักจะออกมาหากินกบกินเขียด ให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง เป็นที่เล่าลือกันมานาน ทำให้เจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มีเนื้ออร่อยเหล่านี้กระโดดน้ำเล่นกันตามสบาย ล่อให้คนที่ชอบไปจับกบ เกิดคันไม้คันมืออยากจะไปจับกบจับอึ่งกันที่นั่น ในบรรดาคนเหล่านั้น ที่มีใจกล้าหน่อย เห็นจะเป็นไอ้ฉุย กับไอ้ดวง จอมขี้โม้ประจำหมู่บ้าน มันสองคน เห็นมีกบอึ่งอยู่มากมายในหนองน้ำจึงหมายมั่นปั้นมือ จะลงไปจับกบ ที่หนองน้ำแห่งนี้กัน ติดที่พวกมัน ยังนึกเกรงกลัวผีกระสือกันอยู่ ไอ้ดวง จึงหารือกับคู่หู เพราะหมู่นี้ การทำมาหากินทางด้านจับกบของพวกตน ชักจะลำบาก เพราะเกิดมีนักล่ากบเพิ่มขึ้นมากในหมู่บ้าน มาพากันแย่งจับกบไปเสียหมด
เอาไงดีวะไอ้ฉุย กบที่อื่นมันมีไม่มาก ถ้าเราไปจับกบที่โคกกระสือ รับรองว่าต้องได้กบมาเต็มข้องทุกคืนแน่ๆเลยอ่ะ ขายได้หลายตังค์อยู่นะโว้ย
ข้าก็อยากไปใจจะขาด แต่คิดว่า คืนไปสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มกาสุ่มไก่ เดี๋ยวไปโดนผีกระสือหลอกเอา มันลอยมาลากเอาไส้ไปกิน เห็นเขาพูดกันว่าที่นั่นน่ะผีกระสือโคตรดุเลยนะมึง
ก็นั่นน่ะสิ สู้กับคนนะข้าไม่เคยนึกกลัวเลยเว้ย ยังดีก็แค่โดนกำปั้นพอเจ็บๆแสบๆคันๆ แต่สู้กับผีเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้กับมันวะคาถาอาคมก็ไม่มีกับเขาสักบท
ไอ้ด้วงบ่นแล้วมันก็ตบเข่าตัวเองฉาดใหญ่
เออข้านึกออกแล้ว ทำไมเราไม่ไปหาหลวงตาเอี่ยมที่วัดวะ ไปขอคาถาบังตาผีกับหลวงตาท่าน ถ้าได้มา เราก็ท่องคาถาบังตาผีเอาไว้เพื่อไม่ให้ผีกระสือมันมองเห็นตัวเรา เท่านี้เราก็ไม่ต้องกลัวผีกระสือให้มันไล่กัดอีกต่อไปแล้ว
เออว่ะ มึงนี่ฉลาดนะ จริงด้วยหัวแหลมดี ถ้าเรามีคาถาบังตาผี ก็ไม่ต้องไปกลัวผีกระสือกันอีกแล้ว งั้นเราไปหาหลวงตากันเถอะ ฝนกำลังจะมาพอดีถ้ามีคาถาแล้ว เราจะได้ออกไปหากบกันอย่างสบายอกสบายใจ
จากนั้นสองเกลอก็ไม่รอช้า รีบไปหาหลวงตาเอี่ยมที่วัด เพื่อจะไปขอคาถาบังตาผีจากหลวงตา เพราะก่อนหน้านี้หลวงตาเอี่ยมเคยเป็นนายพรานมาก่อน มีคาถาอาคมมากมายรวมทั้งคาถาบังตาผีนี้ด้วย ได้ยินเสียงเล่าลือกันมานาน เมื่อพากันมาหาหลวงตา และเล่าความประสงค์ให้ท่านฟัง หลวงตาก็หัวเราะขึ้นเบาๆ
หลวงตาเป็นพระนะ จะให้บอกคาถาเพื่อให้โยมไปจับสัตว์ มันก็ดูไม่เข้าทีไม่เข้าท่า หลวงตาไม่มีคาถาบังตาผีให้โยมสองคนหรอก คนเขาลือกันไปเอง เคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ให้ใช้ใบหนาดมาทัดไว้ที่หู ผีมันก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้โยมแล้ว ก็ลองดูก็ได้นะ แต่หลวงตาขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะโยม เวลาโยมไปจับกบน่ะ ควรเอามาทำเป็นอาหารการกินเพื่อใช้ประทังชีวิต อย่าจับกบมาเล่นเพราะความสนุกสนานล่ะ ถึงยังไงกบเองมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตมีจิตใจเหมือนกับคนเราเหมือนกันเนี่ยแหละ รู้สึกเจ็บปวดเหมือนมนุษย์ อย่าทรมานสัตว์เลย
สองเกลอยิ้มแห้งๆอย่างผิดหวัง พึมพำรับคำหลวงตา โธ่ นึกว่าจะได้คาถากันผีมาเสียอีก กลับโดนหลวงตาเทศนาเรื่องจับกบ เลยพากันออกจากวัดมา ด้วยท่าทางหงอยๆแต่ไอ้ดวงยังไม่คิดจะยอมแพ้ มันหันมาบอกเพื่อนว่า
เอาวะ ไม่ลองไม่รู้ ลองเอาใบหนาดไปใช้กันผีดู บางทีอาจจะใช้ได้ผลก็ได้นะ ยังไงก็แค่วิ่งหนีผีกันป่าราบเท่านั้นเองนะโว้ย
เดี๋ยวก่อนสิเว้ยเฮ้ย ข้ายังมีอีกวิธี ข้าว่าเราไปหาพ่อใหญ่ผวนกันดีกว่าแกเป็นนายพรานเหมือนกับหลวงตาเอี่ยมแหละ พ่อใหญ่ผวนน่ะมีคาถาอาคม แล้วแกก็ไม่ใช่พระ แกต้องให้คาถากันผีเรามาแน่ๆ
ไอ้ดวงยิ้มร่าทันที มันเห็นดีด้วย จากนั้นสองสหายก็บ่ายหน้าไปหาพ่อใหญ่ผวนที่บ้านของแกแทน ก่อนไปก็ไม่ลืมเก็บเอาใบนาดมา 4-5 ใบ เพื่อใช้ทดลองเอาไปกันผีดู ซึ่งพอพ่อใหญ่เห็นสิ่งที่เจ้าสองเกลอนี้ จะเอามากันผี แกก็หัวเราะร่วนออกมา
ใบหนาดอย่างเดียวนะ มันไม่ทำให้ผีกระสือมองไม่เห็นตัวพวกเองหรอกนะไอ้หนุ่ม
แกพูดอย่างนึกขำในการกระทำของสองหนุ่ม ขยับเนื้อตัว ที่อวบอ้วนให้นั่งสบายขึ้นอีกหน่อย แล้วจึงสาธยายต่อ
มันต้องมีคาถาเสกกำกับลงไปที่ใบหนาดด้วย แล้วเอาใบหนาดมาทัดหูไว้ ผีมันก็จะมองไม่เห็นพวกเองแล้ว
ไอ้ดวงกับไอ้ฉุยทำตาโต ฉีกยิ้มกว้างแทบจะถึงใบหู มองเห็นกบอึ่งเต็มข้องอยู่ในมโนของพวกตน
แหมรู้งี้พวกข้าเนี่ยมาหาพ่อใหญ่เสียตั้งแต่ทีแรก มัวแต่ไปหาหลวงตาเอี่ยมที่วัด ไม่ได้คาถาสักบทสักบาท แถมยังโดนหลวงตาเอี่ยมเนี่ยนะอบรมศีลธรรมการจับกบมาชุดใหญ่เลย พ่อใหญ่รีบบอกคาถาให้พวกข้าเร็วๆเถอะ ข้าอยากจะไปจับกบที่นั่นมานานแล้วเนี่ย อุบะ ทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนมาเร่งข้า ไม่มีใครมาแย่งจับกบกับพวกเองหรอก ถึงเป็นคนมีคาถาก็เถอะ ไม่มีใครใจกล้าเท่าพวกเองอีกแล้ว เข้ามาใกล้ๆ ข้าจะได้เป่าคาถาใส่ใบหนาดให้
แล้วพ่อใหญ่ ที่ตัวอ้วนใหญ่สมคำเรียกก็เป่าคาถาบังตาผีใส่ลงในใบนาด ส่งให้ไอ้ด้วงกับไอ้ฉุย ไปคนละใบ กำชับว่าเอาไปทัดไว้ที่หูไม่ใช่ใส่ในเสื้อผ้าหรือใส่ในกระเป๋า สองเกลอ ดีใจจนเนื้อเต้น เหมือนเห็นสวรรค์มารออยู่ตรงหน้า รีบยกมือไหว้ขอตัวจากพ่อใหญ่ผวนมาทันทีเพื่อเตรียมตัวไปจับกบในคืนนี้เลยเพราะฝนกำลังตกปรอยๆมาพอดี ออกจากบ้านพ่อใหญ่มา สองเกลอแวะไปกงเหล้าย้อมใจที่ร้านเหล้าของป้าเยื้อนเสียก่อน รอให้ฝนหยุดตก พอฝนขาดเม็ดลงก็พอดีกับที่ฟ้ามืด คนทั้งสองจึงกลับมาบ้านเตรียมอุปกรณ์จับกบด้วยความกระตือรือร้น คืนนั้น ฟ้าฝนเองก็ดูเหมือนจะเป็นใจ ไม่ถึงกับตกหนักเสียทีเดียว แค่ตกพรำๆให้เย็นชุ่มช่ำ เสียงกบเสียงอึ่งอ่างแข่งกันร้องดังระงม อยู่ในท้องทุ่งและในหนองน้ำ สองเกลอไม่รอช้าติดไฟฉายส่องกบไว้ที่หัว เอาข้องมัดติดเอว จำอ้าวไปที่โคกกระสือ โดยไม่เสียเวลาแวะคันนาที่ไหนเลย ด้วยความคิดที่ว่า มีของดีติดตัวมาแล้ว ไม่ต้องกลัวผีที่ไหนจะมาหลอกอีก เมื่อไปถึงก็พบกบเขียดและอึ่งอ่างจำนวนมากกำลังกระโดดน้ำเล่นอยู่ในหนองน้ำที่ลึกแค่เข่า ทั้งคู่ลงไปไล่จับกบไปรอบหนองน้ำด้วยความสนุกสนาน แต่ขณะจับกบกันเพลินๆ พลัน ก็มีดวงไฟสีเขียวเรืองๆจำนวนหลายดวง ลอยเรี่ยมาตามคันนา
เฮ้ย ไอ้ฉุย นั่นไฟอะไรวะ
มันถามเพื่อนด้วยน้ำเสียงไม่ค่อยมั่นใจ ทั้งมันและไอ้ฉุยหยุดจับกบ ยืนนิ่งรอดูดวงไฟ สีเขียวที่ลอยวูบวาบใกล้เข้ามาว่ามันคือดวงไฟอะไรกันแน่
ไหนอะ แสงนั่นนะ ชี้หายแล้ว กระสือมันมาแล้วเหรอ
มันไม่กล้าขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปไหน ได้แต่ยืนนิ่งแทบกลั้นหายใจมอง เห็นผีกระสือที่มีแต่หัวกับไส้ และใบหน้าที่เขียวอื้อ ลอยโฉบไปมา สอดสายสายตาสีเขียวเรืองแสงของมัน มองหาตัวกบเขียด แต่ดูเหมือนเหล่าผีกระสือจะมองไม่เห็นตัวของสองเกลอจริง เพราะมันไม่ได้แสดงท่าทีสนใจในตัวของมนุษย์ที่ยืนหัวโดอยู่ในหนองน้ำ พากันลอยโฉบเอาปากคาบกบในหนองน้ำไปกินเป็นแถว แสงไฟฉายบนหน้าผากของสองเกลอ ส่องให้เห็นหัวกับไส้ มีพวงเครื่องในเปียกแฉะย้อยลงมาเป็นพวงอย่างน่าขยะแขยง สองเกลอ ยืนตัวแข็งมองดูหัวกับไส้ที่ลอยฉวัดเฉวียนไล่งับกินกบกัดกบเสียงดังกรอบกรอบอยู่ตลอดเวลา แต่ไอ้ดวงมันเห็นว่าผีกระสือน่าจะมองไม่เห็นตัวของมันเป็นแน่ จึงเริ่มขยับตัว แสงไฟฉาย บนหน้าผาก ที่สั่นไหวไปมา ไอ้ดวงก็เห็นว่าไม่ได้ทำให้ผีกระสือรู้ตัวแต่อย่างใด มันจึงนึกย่ามใจ กระซิบเรียกผีกระสือตัวหนึ่ง ที่ลอยเฉียดใกล้เข้ามา
โอ้แม่ผี แม่ผากระสือจีเฮ้ย อุ้ยแม่ผีกระสือจ๋า เออ
ผีกระสือไม่ได้มีท่าทีจะได้ยินเสียงเรียกของมัน ทำให้ไอ้ดวงเกิดความมั่นใจมากขึ้น มันลองเต้นเหยงๆไปมา ไอ้ชุย เห็นผีไม่มีท่าทีจะเห็นไอ้ดวงก็เลยเกิดย่ามใจขึ้นมา ทำท่าล้อเลียนบรรดาผี ที่มีแต่หัวกับไส้ แล้วหันไปหัวเราะกับไอ้ดวง เริ่มรู้สึกสนุกกับการแลบลิ้นปลิ้นตายั่วผีกระสือเล่น จากนั้นสองหนุ่ม ก็ตะลุยจับกบไปพร้อมกันกับผีกระสือ กบมีมากจนเกินความต้องการ พวกมันจึงหันไปจับกบโยนใส่หัวของผีกระสือเล่น ลืมคำเตือนของหลวงตาที่บอกว่า อย่าจับกบเอามาเล่นเพราะเป็นการทรมานสัตว์โดยไม่จำเป็น จนเมื่อเล่นกับผีเบื่อแล้ว มันสองคน จึงชวนกันเดินกลับบ้าน วันรุ่งขึ้นก็นำกบไปขายในตลาด ได้เงินมาหลายร้อยบาท มันพากันไปกินเหล้าที่ร้านของป้าเยือนตามเคย จนเมาแอกันทั้งสองคน แล้วคุยโวตามประสาคนขี้โม้ ว่าไปจับกบที่โคกกระสือมา โดยไม่มีผีกระสือตนไหนมาหลอกหลอนมันสองคนได้เลย คนในร้าน ได้ฟังต่างพากันสั่นหน้า เพราะไม่มีใครเชื่อว่าไอ้สองคนนี้จะไปจริง ด้วยรู้นิสัยพวกมันดี ว่าเป็นคนขี้โม้
ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะงั้นคืนนี้ข้าสองคนจะไปจับกบให้ดูเป็นขวัญตาแน่จริงก็ตามไปดูที่โคกกระสือได้เลย
ไอ้ดวงคุยโวขึ้นแต่คนในร้านก็ไม่ได้สนใจ นึกว่ามันก็แค่คุยโวไปอย่างนั้นเอง มีเพียงป้าเยือนเจ้าของร้านเท่านั้นที่ถามออกไปด้วยความสงสัย
และทำไมผีกระสือมันไม่ไล่ตามกัดพวกเองล่ะ
ก็เพราะพวกข้ามีของดีติดตัวไปอะดิ แต่ขออุบไว้ก่อน มันเป็นความลับอะ ของแบบนี้เขาไม่บอกกันง่ายๆหรอก
เออ เองเก่ง ข้าจะรอดูพวกเอง ถ้าถูกผีหลอกมา ข้าจะสมน้ำหน้าให้
ป้าเยือนพูดอย่างหมั่นไส้ ไอ้ดวงมันยกนิ้วโป้งชูให้ เหมือนจะบอกว่าให้รอดูได้เลยพรุ่งนี้มันจะเอากบเต็มข้องมาอวด แล้วคืนต่อมาสองเกลอก็ออกไปจับกบกันอีก ฝนฟ้าก็ช่างเป็นใจ โปรยเม็ดลงมาแค่ปรอยๆมันสองคน ยอมใจที่ร้านเหล้าของป้าเยือนก่อนคนละหลายก๊งอยู่ แล้วจึง เดินตะปัดตะเป๋ ไปที่โคกกระสือพร้อมอุปกรณ์จับกบ โดยไม่มีความกลัวอยู่ในหัวเลยเพราะมีใบนาดเสกคาถาคอยบังตาผี และเพราะดีกรี ของน้ำเมาที่ทำเอาเดินแทบไม่ตรงทาง พอมาถึงหนองน้ำก็ลงไปจับกบ ตัวอ้วนๆ ที่กำลังกระโดดเล่นน้ำอยู่ในหนอง ไอ้ดวงกระโดดตะครุบกบ จนใบหนาด หลุดออกจากทัดหู มันรีบคว้ามาทัดหูไว้ใหม่ ขณะที่ไอ้ชุย ไล่จับกบไปหัวเราะไป กบมีมากเสียจน จับยัดลงข้องแทบไม่ทัน พลัน ดวงไฟสีเขียวหลายดวง ได้พุ่งตรงมาเหมือนคืนก่อนอีก ไอ้ด้วงหัวเราะร่าโบกไม้โบกมือทักทายผีกระสือ นึกในใจว่า อยากให้ป้าเยือนได้มาเห็นชะมัด จะได้อ้าปากค้างไม่สบประมาทว่ามันขี้โม้อีก ไอ้ฉุย เอามือป้องปาก โห่ร้องต้อนรับบรรดาผีกระสือ แต่ทันทีนั่นเองหัวทุกหัวของผีกระสือก็พากันหยุดชะงัก จ้องดวงตาสีเขียวเจิดจ้ามาที่มันสองคนเป็นตาเดียว ไอ้ดวง ค่อยๆหุบยิ้มลง มือที่โบกไหว ก็ลดตามลง
ไอ้ฉุย ข้าว่าชักจะไม่เข้าท่าเข้าทีแล้วโว้ย
ไอ้ชุยรีบคลำดูใบหน้าที่ทัดหูอยู่ พบว่ามันก็ยังอยู่ดี จึงใจชื้นขึ้น แต่แค่อึดใจเดียวเท่านั้น ใจมันก็หล่นวูบ เมื่อหัวกับไส้หลายต่อหลายหัวพากัน พุ่งวูบตรงดิ่งเข้ามาหา ผมยาว ที่ปกคลุมหน้าตาเปิดออก เห็นใบหน้าเขียวอีที่มีดวงตาสีเขียวลุกโพลง ปากอ้ากว้างร้องเสียงดังแสดแก้วหู
โอ้ยวิ่ง
ไอ้ด้วงตะโกนบอก มันทิ้งทุกอย่างในมือ เพ่นทีเดียวขึ้นไปอยู่บนตะลิ่งมีไอ้ชุยพุ่งตามขึ้นมาติดๆพอมันหันไปมองอีกที เห็นบรรดาหัวผีลอยวูบขึ้นมาจากหนองน้ำมันสองคนใส่ตีนหมา วิ่งโกยอ้าวไปข้างหน้าทันที
ไอ้ฉุยผีมันตามมาไหมวะ ไอ้ฉุย
มึงถามมาได้ก็ตามมาดิมันอยู่ข้างหลังกูเนี่ยตามมาติดติดชิดหลังกูเลย
โอ้ยโอ้ยเงี้ยมึงรีบตามกูมาเลยมึงรีบตามกูมาเลยนะเพื่อนอย่าวิ่งช้าอ้าวไงวิ่งแซงกูล่ะ
กูไปละไอ้ด้วงกูฝากทางนี้ด้วยมาทั้งพวงเลย
พลันข้างหน้าของพวกมัน ก็มีร่างของเด็กชายคนหนึ่ง ยืนมองดูอยู่ที่ข้างกอไผ่ แกยกมือกวักเรียกอยู่ไหวๆให้ทั้งสองคน วิ่งไปหาพลางตะโกนบอกว่า
มาทางนี้เข้าไปในกอไผ่เนี่ยผีกระสือน่ะมันกลัวหนามเกี่ยวไส้มันเข้าไปไม่ได้
คนทั้งสองนึกได้ว่าผีกระสือมันกลัวหนามไผ่ ไอ้ชุยไม่รอช้า วิ่งพรวดเข้าไปในกอไผ่พร้อมกับเด็กชายทันที ชนิดที่ไม่กลัวเจ็บ มีไอ้ดวงพุ่งตามเข้าไปติดๆ ผีกระสือตามเข้ามาไม่ได้ จึงลอยวนเวียนอยู่รอบนอกของกอไผ่ สักพัก เมื่อเห็นว่าเข้าไปหาสองคนนั้นไม่ได้ ผีกระสือจึงพากันลอยกลับไป
ขอบใจมากนะไอ้หนูเฮ้ย
พอผีกระสือไปหมดแล้ว ไอ้ดวงก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก มันหันมาขอบอกขอบใจเด็กชายเสียยกใหญ่ แสงไฟฉายบนหน้าผาก ส่องให้เห็นเจ้าหนูคนนี้ น่าจะมีอายุสัก 7-8 ขวบ สวมกางเกงขาสั้นตัวเดียว ไม่ใส่เสื้อผ้า แต่เนื้อตัว ไม่ยักโดนหนามไผ่เกี่ยว ผิดกับมันสองคน ที่โดนหนามไผ่ เกี่ยวจนเลือดไหลซิบๆมันจ้องมองสังเกตดูเนื้อตัวที่ขาวซีด เหมือนไม่มีเลือดอยู่ในตัวแม้แต่หยดเดียว
เออทำไมเองมาอยู่แถวนี้มืดๆคนเดียวล่ะไอ้หนู
หนูมารอแม่ เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วจ้ะ
แล้วแม่เองชื่ออะไรวะ
ไอ้ดวงชักเริ่มมองหน้าเด็กน้อยอย่างแหยงๆใบหน้าเล็กฉีกยิ้มกว้าง ก่อนตอบคำถามมันอย่างชัดถ้อยชัดคำ
แม่หนูชื่อปริกจ้ะ
สองเกลอทำหน้าเหวอเพราะนางปริกที่ว่า ก็คือตำนานของผู้หญิงตายท้องกลม ที่คนเฒ่าคนแก่ เคยเล่าให้ฟัง เขาเล่ากันว่า พอเธอตายไป ชาวบ้านได้เอามาฝังไว้แถวกอไผ่ ใกล้กับโคกกระสือนี้ ทันทีนั้นเอง มันสองคน ก็ต้องสะดุ้งขึ้นสุดตัว กับเสียงเย็นๆของผู้หญิงที่ดังอยู่นอกกอไผ่
ไอ้แดง ไอ้แดงเอ้ย เอ็งเที่ยวไปหลอกใครเขาอีกล่ะ ออกมาหาแม่ได้แล้ว
เท่านั้นเอง ไม่ต้องสงสัยอะไรอีก มันสองคนพรวดพราดออกจากกอไผ่ไม่ยอมหันไปมองเจ้าของเสียงเย็น ว่ายืนอยู่ตรงจุดไหน ออกมาได้ก็วิ่งหน้าตั้งชนิดไม่เหลียวหลัง วิ่งไปทางบ้านของพ่อใหญ่ผวน
โอ้โห ตั้งใจมาหลอกเต็มๆเลย ดีกระสือเจอผีเด็ก ไอเด็กผี
จะรีบไปไหนยังไม่ได้คุยกันเลยมาคุยกันก่อน
โอ้โห กูนึกว่ามาดีที่แท้มาหลอก
ใครมันจะไปคุยกับผี มันสองคน วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต
รีบไปเลยไอ้ฉุยมึงรีบตามกูให้ทันนะ
มึงไม่ต้องห่วงกูมึงวิ่งนำได้เลยเดี๋ยวกูวิ่งตามติดๆเลย
จนมาถึงบ้านของพ่อใหญ่ผวน ก็ล้มลงหมดสติ ที่หน้าบ้านของแกนั่นเอง พอฟื้นขึ้นมาไอ้ดวงถึงค่อยรู้ว่าถูกพาเข้ามานอนในบ้านของพ่อใหญ่ผวนแล้ว แกกำลังใช้น้ำมนต์ พรมจนเปียกโชกไปทั้งตัว ไอ้ดวง รีบลุกพรวดพราดขึ้นนั่ง เหลียวมองไปรอบตัวก็พบว่าขณะนี้เช้าแล้ว มีคนในบ้านของพ่อใหญ่ผวน มานั่งมองอยู่ 3-4 คน รวมทั้งป้าเยือนด้วย แกเป็นคนถามมันว่า
เมื่อคืนพวกเองวิ่งหนีอะไรกันมาเนื้อตัวถลอกปอกเปิกหมด มีแต่รอยหนามไผ่เกี่ยว
มันร้องอุย พลางทำหน้าบิดเบี้ยว พอเห็นว่าตัวเองกับไอ้ด้วงปลอดภัยแล้ว ก็ร้องชัยโยออกมา ผวาเข้ากอดไอ้ด้วงอย่างดีใจ ที่รอดตายจากถูกผีหลอกมาได้ ก่อนที่ไอ้ด้วง จะเป็นคนเริ่มต้นเล่าทุกอย่างให้ทุกคนฟัง ตั้งแต่ที่มันสองคนไปเจอผีกระสือที่โคก แล้ววิ่งมาเจอผีนางปริกกับลูกเข้าอีก ไอ้ด้วงมองหน้าพ่อใหญ่ผวนพอแกออกมาว่า
ทำไมใบหนาดของพ่อใหญ่ถึงได้กันผีได้แค่คืนเดียวอะ เมื่อคืนนี้ ผีมันเห็นข้าสองคน เต็มเต็มเลย
พ่อใหญ่มองหน้ามันสองคนแล้วยิ้มมุมปาก
ใบหนาดของข้ามันก็ต้องมีวันหมดอายุสิวะ พวกเอ็งก็ได้กบมาแล้ว ไม่เห็นมาแบ่งต่ออายุใบหนาดของข้าสักตัวเลยนี่นา เอาแต่ไปอวดคนนั้นคนโน้นคนนี้อยู่นั่นแหละ
แล้วแกก็หัวเราะฮ่าฮ่าบอกมันอีกว่า
<laughs> แล้วใบหนาดของข้าก็บังตาได้แค่ผีกระสือเท่านั้นเองแหละ คนเขาถึงไม่ไปจับกบกันที่นั่น เพราะที่โคกนั้นน่ะ มันยังมีผีอีกหลายตัวสิงอยู่ <laughs>
เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ หลังจากรับชมคลิปจบแล้วฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Ghostland แดนผีด้วยนะครับ